สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับพี่ซีในช่อง MidoriKawa caster อย่าลืมกดติดตาม ตรงนี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะณบ้านพักของเนอโปที่น่ารัก
ฮ่าไม่รู้สิ รู้สึกยังไงก็ไม่รู้
ท่านไม่ต้องกังวลหรอกนะครับ มันไม่มีอะไรหรอก เทพเจ้าสมควรจะโดนแบบนั้น แบบที่ท่านทำเมื่อวาน ผมมาดูวิดีโอย้อนหลังที่บันทึกภาพเอาไว้แหมสุดยอดเลยนะครับท่านเทพสมควรได้รับผลกรรมแล้วแหละครับเนอโป
ถ้ายังชั่วนะ ฉันก็คิดว่าฉันทำไม่ถูกต้อง เอาล่ะ ได้เวลาให้อาหารเจ้าเบือกเนี่ยแหละ อ่ะหิวแล้วใช่ไหมล่ะเจ้าเบือก
โอ้โหทุกคน เนอโปเลี้ยงจระเข้ยักษ์ด้วย ดูดิตัวเบ้อเร่อเลย แล้วนั่นอะไรอ่ะ จะให้อาหารมัน โอ้โห กินไก่ทั้งตัวเลยเหรอ อร่อย ขอบคุณนะครับท่านเนอโป เฮ้ย แล้วนี่คอสตูมแมนมาทำอะไรที่นี่คะเนี่ย คุณเนอโป้ครับ ท่านเทพให้กระผมมาตาม เชิญทางนี้ครับ
นายได้ยินไหมท่านเทพไม่โกรธฉันท่านเทพให้คนมาตามด้วยฉันไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นด้วยใหม่นะเจ้าเบือก
เนื้อจระเข้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย และในระหว่างทางที่เนอโป้กับคอสตูมแมนกำลังเดินไปหาท่านเทพ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เฮ้ยอุ้มฉันทำไมเนี่ยฉันเดินเองได้
กระผมไม่อยากให้คุณเนอโป้เหนื่อยนะครับ เดี๋ยวผมอุ้มไปส่งนะขอรับ
ไปฉัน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 ไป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 เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร
<laughs> เจ้าเนอโป เป็นยังไงบ้าง จำเรื่องที่แกทำกับฉันเมื่อวานได้ไหม <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวยังเจ็บมาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ถึงคราวที่นายต้องชดใช้ ชดใช้ชดใช้ชดใช้กับสิ่งที่นายได้ทำเอาไว้
สิ่งที่ฉันทำเทพก็สมควรได้รับแล้วเพราะว่าเทพเป็นเทพที่นิสัยไม่ดีเองเนี่ยนะ
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอ ลักยม
ครับลูกพี่
ส่งมันไปลงนรก
ได้เลยครับ
จำไว้นะเนอโป้ฉันคือผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดในสวรรค์นี้ ห้ามนายทำกับฉันแบบนี้อีก
เอาไงต่อดีอะฮะอ้วนหนึ่ง ฉันคิดว่าเราควรจะเอาเจ้าตัวเล็กนี่ไปเก็บในถ้ำนะเพื่อน อย่างนั้นก็ได้นะงั้นเราเอามันไปเก็บในถ้ำกันดีกว่าโอ้โหกลิ่นแรงมาก
โอ้โหทุกคนพี่ซีสงสารเนอโป้จังเลยดูเขาทำ
แล้วแหละเถอะอ้วนหนึ่งโอ้โหเหม็นมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนที่เหม็นน่ะน่าจะเป็นพวกนายมากกว่านะเดี๋ยวก่อนจะทำอะไรอ่ะอย่านะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ไปเถอะกลับบ้านกันฉันอยากกินหมูกระทะ ดีๆกลับบ้านกันเถอะปะ
เฮ้ยดูก่อนแล้วใครจะช่วยเนอโป้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนั่นมันคนที่อยู่ต้นคลิปนี่นะ นี่มันอะไรกันนี่โอ้ตันเนอโป้ตันเนอโป้ครับ ตันเนอโป้ครับตันเนอโป้อยู่ในนี้ใช่ไหมครับ เฮ้ย เราจะเจอไหมเนี่ย เห็นแล้วแวบๆ
ไหน
ไม่เห็นมีอะไรเลยนั่นไงข้างล่างนั่นน่ะเห็นเป้านั่นไงเนอโป้อยู่ตรงนั้นรีบไปช่วยเนอโป้กันเถอะ เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆก็ขยับเองอะ ดูก่อนเนอโป้เฮ้ยมีอะไรบางอย่างลากเนอโป้เข้าไป ตันเนอโป้ครับตันเนอโป้ เร็วๆรีบลงไปเร็วรีบลงไปเร็วโหยทุกคนข้างล่างนี่อย่างมืดเลยแล้วเราจะเจอเนอโป้ไหมเนี่ย ข้างในนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยครับมีแต่กลัวมืดผมกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันอยู่เป็นเพื่อนนายแล้ววันนี้เราจะช่วยเนอโป้ไปด้วยกันนะโหยทุกคนพี่กลัวจริงๆเลย <laughs> โอเคเปิดประตู เนอโป้ครับ นั่นไงเนอโป้อยู่ตรงนั้น
ช่วยด้วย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 ค่ะช่วยด้วย ช่วยด้วย
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว แล้วแล้ว ตันเนอโป้ตันเนอโป้ครับอุ้ยอุ้ยหายไปอีกแล้วอ่ะเปิดประตูใหม่ดิ ตันเนอโป้ครับเออนั่นมันอะไรแวบๆอะไรเห็นอะไรเหรอ เดี๋ยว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 มันอะไรอะไรเห็นอะไร ไม่อยากรู้ก็ดูเองเถอะครับอะไรอะ โอ๊ยนี่มันตัวบ้าอะไรเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยเดอะปอด้วยนะ มันกำลัง กลืนกินร่างของเนื้อโป้แล้วเนื้อโป้กลัว ช่วยด้วย
ตันเนอโป้ครับตอนนี้ผมคิดว่าตันเนอโป้ควรช่วยตัวเองก่อน
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปกลับมาช่วยเราก่อน
ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับลืมไว้ว่าอยู่กันไว้รู้กันไปกันนะครับ
ไอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย กลับมาก่อนกลับ
และแล้วเนอโป้ ก็ถูกทอดทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย
ไม่
โอ้โหทุกคนนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันดงของหนอนสะพานชัดๆเฮ้ยหนอนสะพานพวกนี้กำลังกินร่าง ของเนอโป้แล้ว อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนอะทุกคนมันวาร์ปร่างไป
อะไรจะเลยอะไรจะเลย
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนนี่มันหัวฉันไม่ใช่เนอโป้นะเพื่อน แล้วดูทุกคนไอตัวนี้มันไม่ไปช่วยลูกพี่มันหรอกไอเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยทุกคนดูดิหนอนสะพานมาดักรอเพียบเลย
ขอโทษนะครับคือว่าผมแค่แวะมาเฉยๆผมแค่กำลังจะกลับบ้านแล้ว ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อย เมื่อกี้กลับผมเมื่อกี้กลับผมแล้วครับ เมื่อกี้กลับผมกลับผมกลับผม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรีบหนีก่อนกลับผมครับกลับผม
ไม่ได้แล้วล่ะต้องรีบวิ่งเดี๋ยวนี้
ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไปผมไม่อยู่แล้วครับ
เอ้ยคุณจะวิ่งตั้งนานแล้วรีบแผ่นแล้วที่นี่มันไม่ปลอดภัยโอ้ย
จะออกยังไงดีล่ะเนี่ย
หยุดก่อนได้ไหม
ผมไม่ไหวเลยนะครับ หนอนพวกนี้มันเยอะเกินไป
โอ้โหทุกคน โอ้ยหยุดกินก่อนโอ้โหทุกคนดงหนอนสะพานอย่างโฉดเลยแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ยจะหนีจากที่นี่ยังไงฮะ พี่ว่านะหนีไม่รอดเดี๋ยวโป๊กก็ช่วยไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เลยสงสัยวันนี้เราต้องกลายเป็นอาหารของหนอนสะพานแล้วล่ะ
ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ
แล้วจะทำยังไงออกไปไม่ได้หรอกดูหน้าพวกมันดิดักรอหน้าประตูแบบนั้นจะออกไปยังไงอะ
ก็ดูแล้วกันครับผมมีวิธี
วิธีอะไรไหนดูดิ
นี่ไงครับ เผาหนอนเลยเฮ้ยทุกคน
ทำอะไรของนายเนี่ย
โอ้กินหนอนสะพานย่างนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อย่าทำแบบนี้สิฉันไม่ใช่ไก่ย่างนะที่รักผมคิดว่าเรากลายเป็นหนอนย่างก็ดีเหมือนกันนะฮะ
และแล้วหนอนสะพาน ก็จากโลกนี้ไป ยังผมยังไม่ตาย ร้อน
เป็นยังไงบ้างล่ะให้มันรู้ซะบ้างว่ามันเป็นไป
และแล้วหนอนสะพานก็จากโลกนี้ไป อย่างสงบสุข
และถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ซีด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอ้มันยังไม่ตายมานี่มา
มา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 
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ ใครอยากส่ง fan art ให้กับพี่ซี สามารถส่งมาได้ในลิงก์แฟนเพจ Facebook ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ น่ารักทุกภาพเลย อุ๊ย ภาพนี้นะคะ มีพี่ซีกับเหมียวซังแล้วก็ใส่แมสสีชมพูด้วย ขอบคุณนะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ อย่าลืมส่ง fan art มาให้พี่ซีนะ กดใจให้รัวๆเลย เอาไปหมดใจเลยค่ะ